ยินดีต้อนรับเข้าสู่วินนี่เก้าสิบสี่ทาโร่นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณมีสิ่งใดติดตัวมานะคะ อาจจะเป็นสัญญาเดิมๆหรือสิ่งที่มันเคยทำมาเมื่อในภพชาติที่แล้ว แล้วก็ยังติดตามคุณมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกี่ภพกี่ชาติอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าน่าจะติดตัวคุณมา น่าจะเป็นพรสวรรค์หรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้คุณจะต้องมาสานต่อในชาตินี้ในขณะนี้ และจะต้องทำต่อไปให้ถึงที่สุดนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังความรู้สึกก็เป็นของคุณนั่นแหละ <laughs> The World คุณเป็นคนที่มาเพื่อทำให้โลกใบนี้มีความสุข และคุณจะต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งส่งคุณค่าให้กับโลกใบนี้ด้วย คุณมีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ให้กับทุกๆคน อืม ไพ่เดอะซัน เนี่ย คุณมาพร้อมกับพลังงานที่โคตรดีเลยอะบอกได้เลย คุณสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นจริงได้ คุณสามารถทำให้คนมีความสุขจากคำพูดของคุณ จากสิ่งที่เขาเห็นคุณเป็นไอดอล หรือสิ่งที่คุณได้แนะนำไปนะคะ พลังงานของคุณไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมันจะสำเร็จได้ด้วยแรงใจและก็แรงกายของคุณ คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ด้วยดีซะด้วยนะคะ เข้าคอนเทนต์สิ คุณมีสิ่งใดที่ติดตามตัวคุณมา นี่ไง ไพ่หกถ้วย สิ่งสิ่งนั้นน่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณจะต้องดิวกับผู้คนมากมาย การที่คุณจะต้องสื่อได้ในทุกๆเรื่อง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการที่รู้จิตใจของคน การที่คุณสามารถฮิลคนได้ ฮิลกับหลายสิ่งหลายอย่างได้นะคะ การที่ไปเยียวยาคนน่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมา แล้วคุณก็จะต้องทำต่อไป สิ่งสิ่งนั้นมันส่งผลอะไรให้กับชีวิตของคุณบ้างนะคะ มันส่งผลให้ความคิดของคุณน่ะมันโลดแล่นแล้วก็ไปได้ไกล ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขนาดไหน ซึ่งคนอื่นอาจจะมองว่าโอ้โหมันยากเหลือเกิน มันไม่น่าที่จะแก้ไขได้ แต่คุณใช้สติปัญญา แล้วก็จิตใจของคุณที่เข้มแข็งอ่ะ แล้วคุณก็ค้นพบสิ่งสิ่งนั้นได้จากการที่คุณน่ะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลดวงดาวต่างๆ ทำให้คุณน่ะพบเจอทางออกเสมือนคุณได้ตำราวิเศษที่ติดตัวมานะเออ มันโคตรดีเลยนะ คุณเก่งมากๆ คุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดคุณได้ ไม่สามารถ คุณจะไปให้